ไม่ถ่ายทุเรียน
ได้ครับไปถามแม่ลุงครับ
500,000
กันทรลักษ์ ครับแต่เจ้าของสวนนี่เป็นอดีตพลขับผมครับก็ขออนุญาตต้อนรับนาย
ดีครับ
ท่านสนตามคือ
พัฒนาการอำเภอกันทรลักษ์
เราและกลับมาเยี่ยมเรา วันนี้เป็นความสุขของชาวเสตนะชาวนนท์ พ่อเมืองของเราในอดีต วันนี้เพื่อเป็น
อร่อยมากที่ศรีสะเกษ ทุเรียนดีต้องศรีสะเกษค่ะ
ชิมหรือยังครับ
ฮะ
ชิมหรือยังครับ
นี่ไงทุเรียนดีต้องศรีสะเกษนะคะ สงสารบัว
ถึงงอทุเรียนพันดีพืชผักมีมากจนเหลือ
นะครับ เราคงไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครว่าคนโน้นเป็นอย่างนี้คนนี้
อินทรีย์ครับตอนนี้ทางพัฒนาที่ดินผมไปวันกรมที่วันที่ 23 ที่กรม
กล้องตรงนี้ครับ
ให้ซื้อต้นไหน
ต้นไหนครับ
ทุเรียนนี่ภูเขาไฟนอกจากเราจะ กินสุกแล้วอร่อยตามรสชาติ
อันนี้พร้อมทานใช่ไหมครับท่านเสียตา
พร้อมทานเย็นนี้ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนรู้ว่าเราต้องระวัง แม้แต่เป็น เชิญคนที่มี ผู้นำ ในการเสียสละนะครับจึงเรียกคุณแม่ได้อย่าง
เอาเพียงแต่ว่าวันนี้คิดถึงจึงมาหา เพราะว่าจากศรีสะเกษไป2 ปีแล้ว ก็มีอะไรผูกพันอยู่ที่นี่เยอะ แม้จะอยู่ทำงานที่นี่เพียงสั้นๆ แต่วันนี้เห็นชาวโนนคูนใส่เสื้อฮักแพงโนนคูนมาก็รู้สึกปลื้มใจ ว่าเราเคยรู้จักกันเราเคยผูกสัมพันธไมตรีร่วมกัน
ครับท่านครับ
ก็ภูมิใจแทนฮะที่เกษตรกรมี รายได้ที่มั่นคงยั่งยืน ก็ สมกับที่ ได้ลงทุนลงแรงไว้ครับ
โลละ130นะจ๊ะ130
ได้ชิมหรือยังครับทุเรียนภูเขาไฟครับได้ชิมทุเรียนหรือยังครับท่านครับ
อะไรนะ
ได้ชิมทุเรียนหรือยังครับ
ได้ชิมแล้ว
เป็นไงครับรสชาติครับ
<laughs> หวานหอมอร่อยฮะ <laughs> แม้ผมเองยังเป็นคนที่ไม่ชอบทานทุเรียนแต่ว่าต้องยอมรับว่าที่ศรีสะเกษนี่ทุเรียนอร่อยที่สุดเลย